ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่เปิดวิทยุ มารอที่คลื่นนี้แล้วนะ อาตมาจะนำธรรมะจากพระไตรปิฎกนะโดยเฉพาะช่วงนี้ ให้ญาติโยมฟังเกี่ยวกับเรื่องของทานเยอะๆนะหลายๆเรื่องโยม อานิสงส์การให้ทานว่าพระพุทธองค์นั้นทรงแสดงไว้อย่างไรบ้างอาตมาก็เลือกเอา ตามสูตรต่างๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกหลายๆเล่มนะมาทยอยอ่านออกอากาศ โยมก็ติดตามรับฟังกันถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะอาจจะไม่มีเวลาไปฟังที่วัด ไม่มีเวลาซื้อพระไตรปิฎกไปอ่านเองหรืออ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย ญาติโยมที่เปิดวิทยุมา เจอเสียงนี้ก็ลองหยุดดูก่อนก็ได้นะลองฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกดู วันนี้อาตมาเลือกเอาเรื่องของนายนันทิยะเกี่ยวกับอานิสงส์การให้ทานนะ เรื่องของนายนันทิยะนี้ เป็นอย่างไรเดี๋ยวโยมลองฟังดูเลยก็แล้วกัน ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในป่าอิสิปตนะ ทรงปรารภนายนันทิยะตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า จิรับปวาสิงเป็นต้น นันทิยะเป็นอนุชาตบุตร อนุชาตบุตรแปลว่าอะไรโยม บุตรที่ดีเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่นะ ได้ยินว่าในกรุงพาราณสีได้มีบุตรแห่งตระกูลซึ่งถึงพร้อมด้วยศรัทธาคนหนึ่งชื่อนันทิยะ เขาได้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาบำรุงพระสงฆ์ แท้ อนุรูปแก่มารดาทีเดียวอ๋อคือตระกูลของเขาทั้งพ่อแม่โยมพ่อแม่ของเขาเป็นคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย บำรุงอุปถัมภ์อุปถาก นะคลุกคลีอยู่กับวัดกับพระอยู่เสมอเสมอ แม้อุบาสกนันทิยะคนนี้เขาก็ มีศรัทธาเหมือนกับพ่อกับแม่ของเขาอะนะ ครั้นในเวลาที่เขาเจริญวัยมารดาได้มีความจำนง จะนำธิดาของลุงชื่อ เรวดี มาจากเรือนอันตรงกันข้าม แต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธาไม่มีการให้ปันเป็นปกติ นายนันทิยะจึงไม่ปรารถนานาง เป็นผู้หญิงที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นคนขี้เหนียวขี้ตนี นะ นายนันทิยะก็ไม่อยากจะเอามาเป็นภรรยานะเพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกันทิฏฐิไม่เสมอกัน ศีลไม่เสมอกันเดี๋ยวมันก็ขัดกันทะเลาะกันเปล่าๆจึงไม่อยากจะ ให้แม่ไปพามาเป็นภรรยานะ ลำดับนั้นมารดาของเขาก็กล่าวกับนางเรวดีว่าแม่เจ้าจงฉาบทาสถานที่นั่งของภิกษุ แล้วปูลาดอาสนะไว้ในเรือนนี้จงตั้งเชิงบาตรไว้ ในเวลาภิกษุทั้งหลายมาแล้วจงรับบาตรนิมนต์ให้นั่งเอาธรรมกรกกรองน้ำฉันถวาย แล้วล้างบาตรในเวลาฉันเสร็จ เมื่อเจ้าได้ทำอย่างนี้ ก็จักเป็นที่พึงใจแก่บุตรของเรา ถ้าเธออยากให้บุตรของเราชอบใจเธอต้องปฏิบัติอุปถากพระสงฆ์นะ นางได้ทำอย่างนั้นแล้วต่อมามารดาบิดาเล่าถึงความประพฤติของนางนั้นแก่บุตรว่า นางเป็นผู้อดทนต่อโอวาท คือเขาเชื่อเราแล้วนะเขามีศรัทธาอยู่หรอก เมื่อเขารับว่าดีล่ะจึงกำหนดวันแล้วทำอาวาหะมงคล คือนำ หญิงเข้ามาเป็นลูกสะใภ้นะ ลำดับนั้นนายนันทิยะกล่าวกับนางว่าถ้าเธอจักบำรุงภิกษุสงฆ์ และมารดาของฉันเป็นเช่นนี้เธอก็จักได้พัสดุในเรือนนี้ นะเธอก็จะนะฉันก็จะยกให้เธอเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองวันเถอะ จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดนางรับว่าดีล่ะ แล้วทำทีเป็นผู้มีศรัทธาบำรุงอยู่ 2-3 วัน จนคลอดบุตร2 คนโอ้โหโย มารดาบิดาแม้ของนายนันทิยะก็ได้ทำกาละแล้วความเป็นใหญ่ทั้งหมดในเรือน ก็ตกอยู่แก่นางเรวดีนั้นคนเดียว อยู่กันมานานแล้วโยมมีลูก2 คนแล้วเนาะ นันทิยะดำรงตำแหน่งทานบดี จำเดิมแต่มารดาบิดาทำกาละแม้นายนันทิยะก็เป็นมหาทานบดี เป็นใหญ่ในการให้ทานโยม เตรียมตั้งทานสำหรับภิกษุสงฆ์และเริ่มตั้งค่าอาหาร แม้สำหรับคนกำพร้า ไม่ใช่ว่าถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์เท่านั้นนะแม้คนกำพร้ากินเดนยาจกวณิพกคนเดินทางไกลเนี่ย ก็มารับทานที่บ้านของนายนันทิยะเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีมากโยม และเริ่มตั้งค่าอาหารแม้สำหรับคนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้นไว้ที่ประตูเรือน ในการต่อมาเขาฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา กำหนดอานิสงส์ในการถวายอาวาสได้แล้วเนี่ย ให้ทำศาลาสี่มุข ประดับด้วยห้องสี่ห้อง ในมหาวิหารในป่าอิสิปตนะแล้ว ให้ลาดเตียงและตั่งเป็นต้น เมื่อจะมอบถวายอาวาสนั้น ได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และถวายน้ำทักขิโนทกแด่พระตถาคต ปราสาททิพย์สำเร็จด้วยรัตนเจ็ดประการสมบูรณ์ด้วยหมู่นารี มีประมาณ12โยชน์ในทิศทั้งปวง เบื้องบนสูงประมาณ100โยชน์ ผุดขึ้นในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ พร้อมด้วยการตั้งน้ำทักษิโนทก ในพระหัตถ์ของพระศาสดาทีเดียว โยมคงจะเคยได้ฟังเรื่องของอานิสงส์การถวายเสนาสนะ เป็นทานแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ว่าอานิสงส์มากมายกว่าวัตถุทานทั้งปวงนะ โยมได้ฟังมาจากเรื่องของในเวลามสูตร โยมคงจะนึกออกนะ เวลามสูตรเวลามพราหมณ์ว่า ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อานิสงส์ได้น้อยกว่าการสร้างวิหารที่ถวายสงฆ์จากทิศทั้งสี่ สร้างวิหารถวายสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ก็ยังมีอานิสงส์สู้ ถึงสรณะไม่ได้นะแม้ถึงสรณะ ก็อานิสงส์สู้ ถึงศีลห้าไม่ได้นะรักษาศีลห้านะ รักษาศีลห้าก็ยังมีอานิสงส์สู้เจริญเมตตาเจโตวิมุตติไม่ได้เจริญเมตตาเจโตวิมุตติก็มีอานิสงส์สู้ เจริญอนิจจสัญญาไม่ได้อันนั้นโยมคงจะนึกออกแล้วก็จำได้นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะ นายนันทิยะเนี่ย เขาฟัง พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยกำหนดอานิสงส์ ของการถวายอาวาสนะว่าการถวายอาวาสนั้นได้รับอานิสงส์มากมาย เขาเลยสร้างศาลาสี่มุข มีห้องสี่ห้องโยม ประดับประดาให้สวยงามนะ พอแก่ ความเป็น วิหารนั่นแหละโยม ทีนี้ วันที่จะถวายเขาก็นิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วก็ภิกษุสงฆ์เนี่ย มาฉันภัตตาหาร นะ แล้วก็มอบถวาย เวลามอบถวายนี้เขาก็จะมีวิธี คล้ายๆว่าเป็นสัญลักษณ์ คือสิ่งของที่ไม่สามารถยกได้เคลื่อนที่ได้เนี่ย จะมอบให้ใครเขาจะเอาน้ำเป็นสัญลักษณ์ วิหารของนายนันทยะนี้ก็เหมือนกันนะ เขาเอาน้ำทักษิโณทกโยม ไปรินหลั่งลงที่พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาได้ถวายวิหารนี้แด่พระพุทธเจ้าและก็ภิกษุสงฆ์ พอถวายน้ำทักษิโณทกคือรินน้ำลงในพระหัตถ์ของ พระพุทธเจ้าเสร็จพอดีโยมปราสาททิพย์ โยมปราสาททิพย์เนี่ยผุดขึ้นที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์โยม สูง100 โยชน์นะโยมนะเป็นปราสาทใหญ่สูงประมาณ100 โยชน์โยมผุดขึ้นรอพร้อมกับ นางเทพอัปสรทั้งหลายโยมเนี่ย รอให้นายนันทยะเนี่ยขึ้นไปเสวย ผลบุญของตัวเองนะ พระมหาโมคคัลลานเถระไปเยี่ยมสวรรค์ ภายหลังวันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานเถระ ไปสู่ที่จาริกในเทวโลก ยืนอยู่แล้วในที่ไม่ไกลจากปราสาทนั้น ถามเทวบุตรทั้งหลายซึ่งมาสู่สำนักของตนคือพวกเทพบุตรก็มากราบพระเถระนะว่า คือถามว่าปราสาททิพย์ เต็มด้วยหมู่นางอัปสรนั่นเกิดแล้วเพื่อใคร คือไม่มีเทพบุตรอยู่ในปราสาทนี้เลยโยม มีแต่เทพอัปสรคือพวกนางฟ้านะ ลำดับนั้นพวกเทวบุตรนั้นเมื่อจะบอก เจ้าของวิมานแก่พระเถระนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญวิมานนั่นเกิดแล้วเพื่อประโยชน์แก่บุตรคหบดีชื่อนันทิยะ ผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดาในป่าอิสิปตนะ ฝ่ายหมู่นางอัปสรเห็นพระเถระนั้นแล้ว ลงจากปราสาทกล่าวว่า ท่านผู้เจริญพวกดิฉันเกิดในที่นี้ด้วยหวังว่าจักเป็นนางบำเรอของนายนันทิยะ แต่เมื่อไม่พบเห็นนายนันทิยะ นั้นเป็นผู้ระอาเหลือเกิน <laughs> เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าอะไรนะ หงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายโยม เพราะว่า พวกนางฟ้าเทพิดาก็ติดใจในกามเหมือนกันนะโยมนะชื่นชมในกามอันเป็นทิพย์อยู่โดยเฉพาะกามของเทพบุตรซึ่งเป็นกาม ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามนะ ตัวเองเกิดมารอนายนันทยะเนี่ยก็ไม่ยอมมาสักทีนะ รู้สึกเอือมระอาเหลือเกินอะไรอย่างนี้โยม ด้วยว่าทีนี้พวกเทวดานางฟ้าก็พูดต่อไปว่าด้วยว่าการละมนุษย์สมบัติ แล้วถือเอาทิพยสมบัติ ก็เช่นกับการทำลายถาดดินแล้วถือเอาถาดทองคำฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าพึงบอกเขาเพื่อประโยชน์แก่การมาณที่นี้ ถาดดินกับถาดทองคำมันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะโยมถาดดินแตกง่าย ไม่ค่อยสวยไม่มีราคานะเหมือนกับร่างกายของมนุษย์ไม่สวยไม่ค่อยมีราคาอายุก็สั้นด้วย นะเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกมากมายทั้งภายในและภายนอกตับไตไส้ปอดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเสลดอะไรพวกนี้นะ ส่วนถาดทองคำก็มีค่ามีราคาสวยงามอายุก็ยืนไม่แตกง่ายเหมือนกับเทวดาโยมอายุยืนไม่ตายง่ายๆ ผิวพรรณทิพย์สะอาดสะอ้านเรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยโยม ทิพยสมบัติเกิดรอผู้ทำบุญ พระเถระกลับจากเทวโลก นั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่าพระเจ้าข้า ทิพยสมบัติ ย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ทำความดีที่ยังอยู่มนุษยโลก นี่เองหรือหนอแล ท่านก็สงสัยนะเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่า คนทำความดีในโลกมนุษย์ยังไม่ตายเลยนะแต่ทิพยสมบัติเกิดขึ้นรอแล้วมาทูลถามพระพุทธเจ้า พระศาสดาตรัสถามว่าโมคคัลลานะทิพยสมบัติ ที่เกิดแล้วแก่นายนันทิยะ ในเทวโลก อันเธอเห็นแล้วเองมิใช่หรือไฉนจึงถามเราเล่า พระองค์ก็ทรงรู้นะโยมนะว่าพระโมคคัลลานะนะไปไหนมา ไปเห็นมาแล้วทำไมต้องมาถามเราอีกเล่า พระโมคคัลลานะเถระ ได้ทูลว่า ทิพยสมบัติ เกิดได้อย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะคือเกิดได้จริงๆหรือ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระเถระนั้นว่าโมคคัลลานะ เธอพูดอะไรนั่น เหมือนอย่างว่าใครๆยืนอยู่ที่ประตูเรือน เห็นบุตรพี่น้องผู้ไปอยู่ต่างถิ่นมานานกลับมาแต่ถิ่นที่จากไปอยู่ พึงมาสู่เรือนโดยเร็วบอกว่าคนชื่อโน้นมาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นพวก ญาติของเขาก็ ยินดีร่าเริงแล้วออกมาโดยขมีขมัน พึงยินดียิ่งกะผู้นั้นว่าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วฉันใด เหล่าเทวดาต่างถือเอาเครื่องบรรณาการอันเป็นทิพย์10 อย่างต้อนรับ ด้วยคิดว่าเราก่อนเราก่อนแล้วย่อมยินดียิ่งกะสตรีหรือบุรุษ ผู้ทำความดีในโลกนี้ ซึ่งละโลกนี้แล้วไปสู่โลกหน้าฉันนั้นเหมือนกัน ท่านอุปมาโยมนะ อุปมาเวลาญาติพี่น้องเราเดินทางไกลไปบ้านอื่นเมืองอื่นนานๆเนี่ย นะพอถึงวันเวลาที่เขาจะกลับมาบ้านเก่านี่พวกญาติพี่น้องที่อยู่บ้านเดิม ภูมิลำเนาเดิมก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่ามาหรือยังมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเห็นเขาว่าจะเดินมาแล้วก็มองเห็นอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เตรียมของต้อนรับ เตรียมของต้อนรับญาติที่ กำลังเดินทางมานะโยม อันนี้ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกับเหมือนกันกับบุคคลที่ ทำความดี ในโลกมนุษย์นี้ พวกเทวดาที่เขาเกิดรอที่นู่นนะ ที่สวรรค์ก็จะรอว่า คนทำความดีในโลกมนุษย์นี้จะตายเมื่อไหร่จะตายหรือยัง เมื่อตายแล้วก็จะได้มาเกิดอยู่กับเราอะไรอย่างเนี้ยเรียกว่าเตรียมตัวต้อนรับเลยว่างั้นเถอะโยม อันนี้ดังนี้แล้วเมื่อจะทรง แสดงธรรม ได้ทรงภาสิทธกถาเหล่านี้ว่าจิรัปปวาสิง ปุริสังทูรโต โสธิ มาคตังยาตีมิตตาสุหชาจะ อภินันทันติ อาคตัง ตะเถวะกตะปุญญัมปิ อัสมาโลกา อัสมาโลกาปรังคตังปุญญานิปฏิคันหันติปิยังยาตีวะอาคตัง ญาติมิตรและคนมีใจดีทั้งหลายเห็นบุรุษ ผู้ไปอยู่ต่างถิ่นมานาน มาแล้วแต่ที่ไกลโดยสวัสดีย่อมยินดียิ่งว่ามาแล้วฉันใด บุญทั้งหลายก็ย่อมต้อนรับแม้บุคคลผู้กระทำบุญไว้ ซึ่งไปจากโลกนี้ สู่โลกหน้าดุจพวกญาติ เห็นญาติที่รักมาแล้วต้อนรับอยู่ฉันนั้นแหละ โยมอันนี้ก็ข้อความ ก็คล้ายๆกับที่โยมฟังไปในตอนต้นๆนะตอนต้นก่อนที่พระองค์จะทรง ตรัสคาถานี้ เดี๋ยวโยมฟังอรรถกถาที่ท่านขยายไว้ตรงนี้นะ ขั้นขยายในพระคาถาที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยจะมีข้อความอย่างไร โยมก็ลองฟังดู ในบาทพระคาถาว่าทูรโตโสติมาคตังความว่าผู้ได้ลาภคือ มีสมบัติอันสำเร็จแล้วเพราะทำพาณิชยกรรม หรือเพราะทำหน้าที่ราชบุรุษ มาแล้วแต่ที่ไกลโดยไม่มีอุปัทวะ คือจากไปโยมจากไปทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จะกลับมานะในบทว่ายาตีมิตตาสุหัชชาจะ ความว่าเหล่าชนที่ชื่อว่าญาติเพราะสามารถเกี่ยวเนื่องกันด้วยตระกูลและชื่อว่ามิตร เพราะภาวะมีเคยเห็นกันเป็นต้น แล้วชื่อว่ามีใจดีเพราะความเป็นผู้มีหทัยดี คือดีใจที่ญาติกลับมาว่างั้นเถอะ บาทพระคาถาว่าอ พินทันติอาคตังความว่าญาติเป็นต้นเห็นเขาแล้ว เห็นเขากลับมานะย่ำยินดียิ่งด้วยอาการเพียงแต่พูดว่ามาดีแล้วมาดีแล้ว หรือด้วยอาการเพียงทำอัญชลี อันหนึ่งย่ำยินดียิ่งกะเขาผู้มาถึงเรือนแล้ว ด้วยสามารถนำไปเฉพาะซึ่งบรรณาการ มีประการต่างๆคือเมื่อเขามาแล้วก็จัดของไว้ต้อนรับนะ บทว่าตะเถวะเป็นต้นความว่า บุญทั้งหลายตั้งอยู่ในฐานะ ดุจมารดาบิดานะมารดาบิดาอนุเคราะห์เกื้อกูลบุตร เฝ้าเลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตนะมีชีวิตที่ดีงามคอยปกป้องคุ้มครองรักษาอันตรายให้แก่บุตรฉันใดโยมบุญเนี่ยท่านบอกว่า บุญทั้งหลายเนี่ยเปรียบเสมือนกับบิดามารดานะโยม บิดามารดาคอยปกป้อง บุตรฉันใดบุญก็เป็นบิดามารดาคอยปกป้องดูแลเรา ให้เราได้รับความสุขความสมหวังมากมาย เหมือนกับ พ่อแม่นำแต่สิ่งดีๆให้กับบุตร นะทำความสมหวังให้แก่บุตรว่างั้นเถอะบุญก็จะนำความสมหวังทั้งหลายให้แก่เรา บุญทั้งหลายตั้งอยู่ในฐานะดุจมารดาบิดานำเครื่องบรรณาการ10อย่างนี้คือ อายุวรรณะ สุขยศความเป็นอธิบดีอันเป็นทิพย์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นทิพย์ เพลินยิ่งอยู่ เนี่ยคือว่าบุญคือมารดาจะนำเอาอายุวรรณะ สุขภละรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะอันเป็นทิพย์เนี่ยนำมาให้เรานะ เหมือนกับพ่อแม่ในโลกนี้นำสิ่งที่ดีๆมาให้เราฉันนั้น เพลินยิ่งอยู่ชื่อว่าย่อมรับรองบุคคลแม้ผู้ทำบุญไว้แล้ว ซึ่งไปจากโลกนี้สู่โลกหน้านี่ ด้วยเหตุนั้นนั่นแล สองบทว่า ปิยังยาตีวะ ความว่าดุจพวกญาติที่เหลือ เห็นญาติที่รักมาแล้วรับรองอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้น อันนี้ก็เข้าใจชัดเจนนะโยมว่า บุญนั้นสามารถที่จะ เป็นพลังทำให้ทิพยสมบัติ เกิด รอเรา อยู่ในสวงสวรรค์ได้เหมือนกับปราสาททิพย์ ของนายนันทิยะอุบาสกเนี่ย ในการจบ เทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องนายนันทิยะจบ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ โอ้โยมเป็นยังไงบ้าง <laughs> ในเรื่องของนายนันทิยะนี้มีเรื่องที่จะเล่าเสริมอีกเล็กน้อยนะโยมคือเรื่องของ นางเรวดีโยมนางเรวดีที่แม่เอามา แต่งงานให้กับ นายนันทิยะเนี่ย ที่จริง นางเรวดีแกเป็นคนที่ไม่มีศรัทธานะ แต่แกแกล้งโยมแกแกล้งทำเป็นมีศรัทธาอุปถัมภ์อุปถากพระอยู่เพียงแค่ 2-3 วันเองนะโยม หลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยแกทำเป็นศรัทธาอยู่ 2-3 วันเนี่ยแต่ในส่วนลึกของใจแกไม่ศรัทธาในพระสงฆ์นะ พอแกมีลูกถึง2 คนแล้วแกก็อยู่ในบ้านนี้แหละ พอตอนหลังๆเนี่ย พอตอนหลังมาเนี่ยนายนันทิยะได้ตายลงนะแต่ในเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้กล่าวถึงตอนตายโยมแต่ในเล่มอื่น จะกล่าวถึงนายนันทิยะตาย พอนายนันทิยะตายเนี่ย แกก็ คือนายนันทิยะตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นแหละแล้วก็ไปอยู่ปราสาททิพย์หลังนั้น นางเรวดีแกเลิกให้ทานทุกอย่างแกทำลายโรงทานทั้งหมดทั้งสิ้นนะแกด่ายาจกด่าวณิพก แกด่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยแกทำมาหลายปีจน ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย อดทนอยู่ไม่ได้เพราะแกหยาบช้าเร็วทรามมากโยม ก็สั่งให้ยักษ์มาจับตัวไป แล้วก็จะเอาตัวของแกนี่ไปโยนลงสู่นรกเป็นๆนะ ประกาศให้มหาชนได้ทราบว่าเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ไปประมาณเท่านี้ นางเรวดีจะต้องถูกจับโยนลงนรกทั้งเป็นเลยโยม เนี่ยก็พาไปดูสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ปราสาทของ นายนันทิยะก่อนนะแกก็อยากจะไปอยู่ที่นั่นนะ แต่ยักษ์บอกว่าไม่ได้ที่นี่เป็นที่อยู่ของคนมีบุญแล้วก็จับนางเนี่ยโยนลงสู่นรกทั้งเป็นนะ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสโยมค่อยฟังในเรื่องนี้โดยละเอียดนะ วันนี้อาตมาเล่าเสริมเล็กน้อยเวลาก็หมดลงพอดีโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร